สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับเอาละครับตามประเพณีนิยมของเรานะครับก่อนที่จะไปฟังข่าวสารและสาระดีๆนะครับจากทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องป๋าหนุ่ยทีวีไม่ว่าจะเป็นช่องเขมรวันนี้นะครับที่เราเดินทางมาถึง แปดหมื่น sub แล้วเราขาดอีกสองแสนเราขาดอีก สองหมื่น sub ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องที่จะได้โล่รางวัลจาก YouTube นะครับด้วยน้ำมือของ เอฟ ซี ของป๋าทุกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้นี่นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของนายฮุนเซนนะครับผู้นำเขมรนะครับหัวใจทรราชนะวันนี้เนี่ยนายฮุนเซนพยายามที่จะเริ่มปั่นกระแสนะครับทำให้คนไทยเนี่ยเริ่มเกลียดชังกัน ทำให้คนไทยรู้สึกว่าเป็นคนบาปเป็นคนที่ สร้างเรื่องขึ้นมาทั้งทั้งที่นี่นะครับเราก็เห็นอยู่ว่านายฮุนเซนพยายามที่จะทำตัวเป็นทรราชในบนภูมิภาคแห่งนี้นะครับนายฮุนเซนพยายามใช้ทุกวิถีทางนะครับทำให้ดูแล้วว่าเหมือนกับเขมรเป็นประเทศเล็กๆที่น่าสงสาร ก็ไม่ทำมาหากินไง ขอทานตั้งแต่ผู้นำยังลากย่า ขอแม่งทุกประเทศขอแม่งทั่วโลกเพื่ออะไรฮะการขอทานของไอ้ไอ้ตระกูลฮุนเนี่ยนะครับหรือการไปขอยืมเงินนะครับพูดง่ายๆว่าแบมือขอตังเขาทั่วโลกเนี่ยเพื่อต้องการให้ทั่วโลกเป็นเจ้าหนี้ เพื่อต้องการนี่ให้หนี้เนี่ยยังคงอยู่เพื่อต้องการรักษาตระกูลตัวเองมันมีอยู่เท่านี้แหละครับมันไม่มีนอกเหนือกว่านี้วันนี้นะครับสองพันยี่สิบแปดใช่ไหมปีสองพันยี่สิบแปดเข้าไปแล้ว ไม่ใช่สิ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราต้องเป็นคนไทยเราต้องพูดพุทธศักราชไทย คนไทยนะครับใช้อินเทอร์เน็ตมานานแล้วเรามีนะครับนางแบบรีเจนซี่มาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วเขมรเพิ่งเห็นปีนี้เองนะครับฉะนั้นเขมรได้ทำอะไรก็เป็นไงครับ ก็ล้าหลังอยู่ตลอดเวลาคิดว่าคนไทยรู้ไม่ทันคิดว่าคนไทยตามแผนไม่ทันนายฮุนเซนเป็นคนฉลาด แต่ไม่ได้ฉลาดเหนือคนไทยเลยนายฮุนเซนที่ใครต่อใครมองว่าเป็นคนฉลาดเพราะมันฉลาดเพราะมีคนไปเสี่ยมสอนมัน มีคนไปแนะนำมันมีคนฉลาดกว่าในบ้านเมืองเราไปแนะนำมันว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ สิ่งที่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกาะกูด เกาะกูด เป็นพื้นที่ดินแดนมหัศจรรย์ นะครับเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่กินเท่าไหร่ชาตินี้ก็ไม่มีวันหมด ขอให้ได้ถือหุ้นนะครับแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้คุณก็รวยทั้งชาติแล้ว ลูกหลานคุณมีกินมีใช้โดยที่คุณไม่ต้องเดือดร้อนอีกแล้วนะครับกินไปอีกสิบชั่วโคตรก็ไม่มีวันหมดเฉพาะสมบัติมหาสมบัติใต้ท้องทะเลเกาะกูด มีแต่คนอยากได้แล้วก็มีคนไปเปิดเรื่องนี้ขึ้นมา ทำให้เขมรลุกตาวาวเลย นะครับจนกระทั่งสื่อจีนก็ดีแม้กระทั่งสื่อคแมร์ไทม์เองก็ดีเมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนที่ครึ่งปีที่แล้วนะครับสื่อจีนเซาท์เอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นคแมร์ไทม์ก็ออกมาพูดบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขมรแต่มันเกิดขึ้นเพราะประเทศไทยเป็นคนจุดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา ซึ่งทำให้เขมรนึกได้ว่าอ๋อเราเคยเล่นเรื่องนี้กันอยู่นี่หว่าเราลืมไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับแต่ไม่ไม่ว่ากันแล้วครับเราไม่ได้ว่ากันตรงนั้นคือยังไงคนไทยก็มั่นใจว่าเกาะกูดเนี่ยนะครับยังอยู่ในประเทศไทยและเป็นของคนไทยคนไทยมั่นใจว่านะครับสนธิสัญญานะครับสยามฝรั่งเศสก็ยังมีผลบังคับใช้คนไทยก็ยังมั่นใจว่านะครับเขตไหลทวีปซึ่งมีพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่ประกาศเป็นพระราชโองการหรือเป็นคำสั่งของในหลวงยังคงมีผลบังคับใช้อยู่นะครับมันเป็นแบบนี้คนไทยคิดงี้แต่แต่ เอะอะออโออ้าวอย่าลืมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้โดยอาศัยสังคมโลก เปลี่ยนได้โดยวิธีการสกปรกสกปรกที่เข้ามาอยู่ในช anel ของทางกฎหมาย นั่นคืออะไรครับนั่นคือการที่ถูกบังคับใช้และการยอมรับของพวกเรากันเองในเรื่องของแผนที่หนึ่งต่อสองแสนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่เราจะมีโอกาสเสียเกาะกูดได้เพราะมีคนไปแนะนำแบบนี้ซึ่งตอนนี้เรากำลังตามหาตัวไอ้โม่งอยู่ว่าใครเป็นคนแนะนำให้ฮุนเซนใช้แผนนี้ ฮุนเซนยอมที่จะสละชีวิตทหารโง่ๆสักกองกองร้อยหนึ่งเพื่อที่จะเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาใช้ตรงนี้และก็จะลามไปที่เกาะกูดจงได้ แล้วต่อเมื่อสมมุติว่ามีการยอมรับครั้งนี้ขึ้นมาแล้วแผนที่หนึ่งต่อสองแสนจะถูกนำไปฟ้องในศาลโลกว่าประเทศไทยตอนปักปันก็เอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนของเขมรไปเทียบเคียงแล้ววัดและมีบางส่วนซึ่งทางการไทยยอมรับแล้วปักปันลงไปถึงแม้ว่าเขมรจะเสียเปรียบและจะเสียแผ่นดินไปเพราะทางการไทยไปทำแบบนั้นเราก้มหน้าก้มตายอมรับชะตากรรมแต่ส่วนหนึ่งที่เราอยากจะชี้ให้ศาลโลกได้เห็นว่าไทยเองก็ยังยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน เรื่องนี้เนี่ย เขมรเนี่ยเขาฟ้องศาลโลกเนี่ยเขาเอาหลักฐานพวกนี้ไปไว้ที่ศาลโลกเนี่ย เขาไม่ต้องการได้ดินแดนตรงช่องบกคืนแล้วครับ เขาได้กำไรไปอยู่แล้ว ยังไงเขาก็ได้กำไรแต่ได้กำไรแค่นิดเดียว ได้กำไรสมมติร้อยบาทเขาได้กำไรเพียงแปดสตางค์เท่านั้น ไม่ถึงสิบสตางค์ซะด้วยซ้ำดูเหมือนจะเล็กน้อยแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นนั่นคือหัวเชื้อที่จะนำไปสู่การเหมาผลประโยชน์ของไทยไปทั้งไปทั้งเกาะ นั่นคือเกาะกูด นั่นคือเกาะกูดเมื่อศาลโลกรับเอกสารของเขมรไปหมดเรียบร้อยแล้วก็จะมีหนังสือมาถึงทางการไทยให้ไทยเนี่ยร่วมไปพิจารณาเพื่อยุติปัญหาโอ้ฟังดูแล้วดีมากเลย แต่ถ้าไทยไปก็เรียบร้อยนะครับเรื่องนี้ไทยอาจจะไม่ได้เสียอะไรคนไทยอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรก็ดีเหมือนกัน ไปบอกให้ศาลโลกมันรู้ว่าเนี่ยแผนที่ของเราเนี่ยพื้นที่ของเราเนี่ย แต่ถ้าเราไปเมื่อไหร่เรียบร้อยทันทีครับเท่ากับว่าทางพฤตินัยก็ยอมรับหนึ่งต่อสองแสนทางนิตินัยก็ยอมรับหนึ่งต่อสองแสน ดังนั้น เมื่อจบปัญหาตรงช่องบกต่อไปก็เกาะกูดแล้วครับทีนี้และไม่ต้องรอให้คนไทยมาเปิดประเด็นเกาะกูดเขมรจะออกกองเรือยุทธการไปเล่นตรงที่น่านน้ำตรงเกาะกูดทันทีแล้วก็จะหาเรื่องมาวัดแนวเขตแบบนี้แล้วก็จะยอมแพ้แบบนี้โดยการอะไรฮะให้ให้ไทยเนี่ยใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาเทียบแล้วมาวัดดูแล้วถ้าเกิดเราไปยอมเอาแผนที่มันมาเทียบมาวัดดูแล้วมีการยอมไปส่วนหนึ่งขึ้นมาหรือยอมรับให้เอามาเทียบใช้ไม่ต้องขี่ตามเขานะ แค่เขาบอกว่าขอเอาแผนที่เรามาวัดดูได้ไหมแต่ส่วนท่านจะใช้ไม่ใช้ก็เรื่องของท่านแค่ในบันทึกนั้นมีการบันทึกไว้ว่าในขณะที่วัดนะครับไหลทวีป ไหลทวีปไหลไหลทะเลเนี่ย โดยมีการนำแผนที่ของทางเขมรซึ่งมีอัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนมาวัดเท่านั้นเอง เขาไม่ต้องไปอธิบายเรื่องอื่นต่อว่าวัดแล้วจะเอาไม่เอาเขาบอกว่านั่นคือการยอมรับของฝั่งประเทศไทยที่ยังยอมรับว่าหนึ่งต่อสองแสนนั้นมีอยู่จริง เชกเช่นเดียวกับทางช่องบกซึ่งมีการวัดและมีการปักเขตแดนกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นหมายถึงทางการไทยยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนของเขมรจริง จบเลยทีนี้ เรียบร้อยโรงเรียนรัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารเลยจะว่าอย่างไงล่ะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการไปวัดกันเกิดขึ้นขึ้นมาแล้วมันใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะฉะนั้นนะครับถ้าอุ๊งอิ๊งถ้ารัฐบาลเพื่อไทยมีเจตนาที่จะปกป้องทรัพย์สมบัติของประเทศชาติมีเจตนาที่จะปกป้องแผ่นดิน ในการที่จะทำการรังวัดนะครับภายในเร็วๆนี้ที่ช่องบกนี่นะครับคณะกรรมการปักปันเขตแดนผมฝากให้ท่านรัฐบาลเนี่ยได้ไปคิดกันนิดนึงนะครับว่าอย่าได้โปรดไปยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเขาให้เขมรนำแผนที่ที่เป็นปัจจุบันของเขาซึ่งไม่ใช่หนึ่งต่อสองแสนเอามาเปรียบเทียบกับแผนที่ปัจจุบันที่ทางการไทยที่ทางทหารไทยใช้อยู่แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าทางนู้นไม่ยอมและทางเราสืบไปยอมมันยุบกรมแผนที่ทหารทิ้งซะไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นถ้าเรายังยืนยันอยู่ว่าเราจะใช้แผนที่จากกรมแผนที่ทหารซึ่งเป็นหน่วยงานที่เขียนแผนที่เพื่อความมั่นคงของเราแล้วเราต้องยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่จุดนี้ว่าเราจะใช้แผนที่ของกรมแผนที่ทหาร และเราจะไม่ยอมรับหนึ่งต่อสองแสนถ้าท่านไปยอมรับเมื่อไหร่นะเรียบร้อย ต่อให้รับมาแล้วมาเทียบแล้วแล้วเขาจะไม่ได้อะไรไปเลยนะเขาก็จะเขียนเอาไว้ในบันทึกของเขาว่าประเทศไทยยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วแล้วเขาจะมีรูปถ่ายมีคลิปวิดีโอเวลาเขากางมาคณะกรรมการก็มาจิ้มดูจิ้มดูตรงนี้นั่นคือหลักฐานที่เขาจะเล่นงานเหมือนปราสาทพระวิหารทันที อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับระวังนะฮะและผมฝากคนไทยทุกคนผมฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้คนไทยทุกคนได้เห็นได้รู้ว่าให้จับตาดูรัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้ยังไงต่อไปจะยอมรับในแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเขาไหมหรือจะรับมาเพื่อทำอะไรและให้จับตาดูเกาะกูดให้ดีงานนี้เราจะรักษาเกาะกูดไว้ได้หรือไม่อย่างไรให้ดูที่ช่องบกถ้าช่องบกมีการยอมรับในแผนที่เขาเอามาวัดเมื่อไหร่ เกาะกูดเราไม่รอดครับนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดเนี่ยนะครับอยากจะสนับสนุนรายการก็สามารถที่จะนะครับสนับสนุนได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้คลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ